Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long on unresolved questions holds you down. What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on. I'm moving on and on.
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
On and on. I'm driving in my car, the road is long and full of dust. The landscape changes around me, on and on, I feel I must. Whatever happened to me, happened for my highest good. I read that in so many.
น้องโอเว่นครับ คนอื่นเขานอนอยู่มีหนูตื่นอยู่คนเดียวเนาะ นี่ค่ะน้องโอเว่นนะคะ สังเกตได้ที่หางเป็นลายนิดนึง คือแบบเด็ก5ตัวนี้เขาจะแบบคล้ายกันมาก เราต้องค่อยๆดูและหาจุดสังเกตนะคะ ว่าใครเป็นใคร และแบบต้องดูทุกวันนะคะ เพื่อได้เห็นความเปลี่ยนแปลง แล้วก็จำได้ว่าพอโตไปคนนี้เป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะยากนิดนึง จัสมิน มาม่าไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวมาหาใหม่นะคะคนเก่ง
You can try to find my number or my FBI file. Sweet is my location, sweet as well my destination. If you're looking to begin, then look no further than within. I'm satisfied with what I've got and still eager for more. The change that you've been looking for will come knock on your door.
วันนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะทำงาน เพราะว่าถ้าวันไหนที่แบบไปรษณีย์เขามารับของเราจะเกิดความรู้สึกว่าแบบต้องเร่งแพ็คเร่งอะไรอะ เดี๋ยวเขามาช่วงบ่ายช่วงเช้าก็จะรีบเคลียร์ให้เสร็จก่อนเลยนะคะ ก็วันธรรมดาก็ไม่มีอะไรนะคะ วันๆก็ทำงานทำงานไป ส่วนใหญ่วันธรรมดาก็อยู่หน้าคอมนะคะ ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ในห้องทำงานเนี่ยแหละค่ะ จนเด็กกลับมาตอนบ่ายสามค่ะ
On and on. I'm moving on and on. I'm moving on.
อ้าวทำไมวันนี้นี่กูกลับมาเร็วด้วยเหรอเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวไปทำการบ้านเลยลูกไปนั่งพัก นี่นะ กลับมาแล้วเหรอคะ วันนี้ร้อนมากเลยเนาะ เมื่อวานยังเย็นๆอยู่เลย เดี๋ยวหนูไปนั่งพักก่อนค่ะไปนั่งพักแล้วทำการบ้านกัน อะไรลูก กระเป๋าติดเหรอ เอา เอากระเป๋าติดโอ้ย มาถึงก็มากินเลยนะ อ่ะพักก่อนพักก่อน
なんや、さっき踊ってた。
เนื่องจากว่าแบบร้อนมากนะคะกลับมาบ้านก็แบบกินไอติมกันใหญ่
Could. Holding on too long on unresolved questions hold you down.
กลับมาแล้วเหรอลูก
What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on. I'm moving on and on. On.
วันนี้นะคะแบบยุ่งๆอ่ะก็เลยไม่ได้ออกไปซื้อของนะคะก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตสั่งตอนเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นนี่เขาก็มาส่งแล้วค่ะ นี่สั่งพวกแบบทิชชู่มาด้วยนะคะพอดีเห็นแบบลายน่ารักช่วงนี้จะเป็นฮาโลวีนกัน เราก็ต้องแบบตามธีมนิดนึงนะคะนี่ เข้าห้องน้ำเราก็ต้องเป็นลายฮาโลวีนนะคะ
Understood. I'm moving on and on. On and on. I'm moving on and on.
น้องต้นไม้2ต้นนี้คือไม่รอดนะคะด้วยอากาศร้อนไม่รอดผ่านหน้าร้อนนี้ ก็แบบว่ารดน้ำเช้าเย็นแล้วนะคะเนี่ยป้าป๋าก็บอกว่าเนี่ยบีเป็นผู้ร้าย ทำลายน้องต้นไม้ <laughs> นี่ก็เฮ้ยรดน้ำ2รอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้าป๋าเขาก็เอาปุ๋ยมาใส่นะคะแต่ว่าช่วยไม่ได้จริงๆป้าป๋าบอกเนี่ยถ้าอยู่ในโลกของดอกไม้นะบีต้องขึ้นศาลแล้วนะทำเขาตายว่าไปนู่นค่ะก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวไปซื้อต้นใหม่ที่เขาแบบทนแดด ทนฝนอะไรกว่านี้หน่อยละกันนะคะ
If you're looking To begin, then look no further than within. I'm satisfied with what I've got and still eager for more. The change that you've been looking for will come knock on your door.
40代40代
On and on. On and on. On.
ก็คือตอนแรกใช้แบบมือหมุนแล้วเหนื่อยนะคะแล้วป่าเลยซื้อแบบไฟฟ้ามาแทน และแบบอยู่ดีๆก็อยากมากินกาแฟแบบนี้นะคะ ไม่ใช้เครื่อง
And on. I'm moving on and on. I'm moving on. I'm moving on.
อันนี้เป็นฟิกเกอร์ที่ลิคุขอให้สั่งซื้อให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้ลิคุแกะรอมาหลายวัน
こっちもや。これはね、うん。
โอ้ออกมาแล้ว คนนี้ใครนะลูกเอส
うん。
เอสนะคะลิคุเขาขอซื้อเอสค่ะ
エース。
เอสต้องออกเสียงให้ถูกต้องตามเขานะคะเนี่ยเอส
これは、これってママでっかいの。
Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true.
อ๋อมีสร้อยด้วยต้องใส่สร้อยก่อนนะ
Holding on too long on unresolved questions holds you down. What could have been a friendly smile has turned into a
แล้วต่อไปชังคุสึ
แก้วมันเต็ม
On and on. I'm moving on and on. On and on.
วันนี้นะคะเอิญปะปาเขามาที่บ้านค่ะแล้วเขาก็มาบอกว่า คือก่อนหน้านี้ที่เราให้เขามาเช็คว่าทำไมน้ำแบบมันไม่ค่อยออกใช่ไหมคะเขาก็มาเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่เขาก็บอกว่าเนี่ยมอเตอร์ใช้มาตั้งแต่ย้ายมาค่ะมันเสีย คือพี่ก็เคยเรามาเล่าว่าแบบเฮ้ย ค่าน้ำที่นี่ถูกมากสรุปมิเตอร์เสียค่ะแบบเสียมาตลอด แล้วเขาก็เลยเนี่ยค่ะให้ใบนี้มาบอกว่า เขาก็ต้องขอเก็บเงินย้อนหลังเนาะที่แบบไม่ได้จ่ายมาจ่ายแต่แบบเบื้องต้นเขาเรียกว่า คือเราจ่ายแต่เหมือนกับว่าจ่ายแต่แบบขั้นต่ำที่สุดอะค่ะทุกเดือน ก็เลยเนี่ยค่ะในใบนี้มาบอกว่า คือเขาตามกฎหมายมันย้อนหลังได้แค่2ปีนะคะ ก็เลยเป็นจ่ายค่าน้ำย้อนหลัง2ปีค่ะ ซึ่ง ก็ถูกมาก ถูกจนป้าป๋าบอกว่าไม่คิดว่าจะถูกขนาดนี้ คือเหมือนกับว่าเนี่ยค่ะต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ 57,000 เยนเลยประมาณนี้นะคะ ก็เลยอ๋อโอเคได้เลย คือค่าน้ำปกติมันไม่แพงอยู่แล้วอะค่ะ แต่ก็แบบอุ๊ย คือมันก็ไม่ใช่ความผิดเราเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าแบบมันมีการมอเตอร์เสีย จริงๆเขาน่าจะเป็นคนรู้นะ เพราะว่ามอเตอร์น้ำเนี่ยจะมีคนมาเช็คทุกเดือนเลย มาเปิดเช็คว่าแบบใช้ไปเท่าไหร่ ทำไมเขาไม่เอะใจอะไรอย่างนี้เนาะ แบบจะมาว่าเราก็ไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ ก็สรุปเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปจ่ายเพิ่มค่าน้ำย้อนหลังนะคะ 2 ปี จริงๆมัน4ปีนะคะ เท่ากับอีก2ปีเราแบบก็จ่ายแต่แบบขั้นต่ำไปค่ะ ก็เป็นตัวเลขแปะเป็นเงินไทยก็ประมาณไม่ถึง 20,000 บาทค่ะ
On and on. On and on. On and on.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าแน่
On and on. I'm moving on and on. I'm moving on. I'm moving on.